สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆฮะ ช่างต้นอีแต๋นซิ่งครับ โอ้ ไม่ได้มา รีวิวที่อู่หลายวันฮะคลิปนี้จะพามาดูครับ ช่างทำสีคันนี้เรียบร้อยแล้ว ช่างเอ็นกำลัง จะทำฝากระโปรง น้องโค้งๆนะช่างเอ็น
โค้งไง
นี่ไงโค้ง โค้งตามมาเนี่ย โค้งตามไปบางโคนเนี่ย ได้ไหม
ได
มันจะติด้หัวใช่ไหม ติดหัวเครื่องไหม
ติดกอง
คือเอานี่มาทำอะไร
มาทำท่าเฉยไม่ใส่หรอก
ทำแบบใช่ไหม เฮ้ยใส่ได้
ไม่เจาะใส่ก็เจาะใส่เลยแหละ
ยิงน็อตเลย
ไม่ น้ำจะเข้าไปโดนเครื่องเขา
ไม่เอาดีกว่าเอาเป็นแบบแล้วก็เอาเหล็กทำ มันจะดูดีอ่ะ เอาคนเคลือบเลกเกอร์แล้วดีกว่า เรียบร้อยเรียบร้อย น้ำเงินเงี้ยน้ำเงิน เดินดูอะไรดัง
ฮะ เก็บสี
เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่ช่วงหน้า วางเกียร์วางเครื่องแค่นั้นเอง โอ้เหลือข้างในตรงนี้ก็ยังไม่พ่นสี นี่ก็ช่างก็ ทำคันนี้เป็นดำนะ ดำเป็นดำ น่าจะวาง เพลาลอยคันไหนสักคันเนี่ย เพลาลอยของกระบะซิ่งฮะนี่แหนบ มีรอยเชื่อมมาด้วย ไม่รู้ว่ารอยเชื่อมหรือรอยขี้ใส่ก็ไม่รู้เนี่ย ดู <laughs> เนี่ย เชื่อมหรือขี้ใส่ <laughs> โอ้โห ทุเรศมาก ก็เป็นการเล่นมุกหยอกล้อไม่ได้ว่า เชื่อมไม่ดีครับ อ่ะอันนี้ก็ได้หัวแล้ว หัวแล้วเหลือหาง นี่ก็เริ่มจับไอ้ แท่นจับกระบอกดำอ่ะ ช่างกำลังตัด เอ้านี่มันตู้อะไร ตู้ลำโพง เฮ้ย เอาตู้อะไรวะ น่าจะเป็นลำโพงหรือเปล่า ไม่ใช่ ก็พวกอะไรไฟต่างๆก็ เดี๋ยวไปดูข้างหลังนะมีงานอะไรทำไหมข้างหลัง ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก8 โมงกว่าเช้าๆอะไรอากาศหนาวๆก็อากาศหนาวแล้วก็ FC ดูแลสุขภาพเลยครับ โอ้เบาะนี่แกะไปจากคันไหนเนาะ อ๋อช่างกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องไอ้คันสีม่วงนี้อยู่ครับ นี่ครับ หลังแกะดุมแกะอะไรเช็คครับ เช็คกระบอกเช็ค ลูกสูบ นี่ครับกระบอก เช็คกระบอกตัวนี้กระบอกเบรกเนี่ย ก็ดูว่า ถ้ามีตามมดหรือมีรอยมีอะไร ก็แกะออกครับเปลี่ยนใหม่ แต่ถ้ามันยังเนียนอยู่ก็ใช้ได้ครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกยางใหม่ ลูกยาง อัดแหนบ2ชั้นเลย เป็น6ล้อคันนี้ ก็นี่ครับดุม น็อตพวกนี้น่าจะเปลี่ยนใหม่ครับ เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใหม่ ก็ นี่แหละเหลือล้อเหลืออะไรกันนี่ครับเครื่องก็ วางเรียบร้อยแล้วก็จะเดี๋ยวจะ ดึงสาย ดัม ไปต่อดัมอะสาย นี่ครับเพลา เกียร์ฝาก ตัวนี้เป็นเพลาที่ไปกลึงมาครับ โอ้นี่ยังเดี๋ยวเชื่อมอะ ตัวนี้เป็นเพลา เดี๋ยวจะเชื่อมให้รอบเลย ปั่นหัวจ่ายน้ำมันนะ ก็แป๊บเบรกเปลี่ยนใหม่แล้วเปลี่ยนใหม่หมดเลย ยาวไปข้างหลังเลย แบบน้ำมัน ก็เดี๋ยวช่วงหน้า ไอ้ฝากระโปรงนี้ก็ทำเลยนะแต่ไม่รู้ไว้ไหน เนื้อใคร ช่างคนไหนครับทำคันนี้เนาะเห็นมาเลย น่าจะอยู่ข้างหน้า อ๋อก็งานมีประมาณนี้ครับข้างหลังนั้นก็ทำล้อข้างหน้าก็ขึ้นงานใหม่แล้วก็ช่างทำสีแค่นั้นแหละ แล้วก็รออะไรครับรอเกียร์มาส่งครับ มี FC ถามหากระบอก4 ตันแกน70ก็เดี๋ยว จะถามเสียให้ครับมาไม่เห็นเลยไปไหนไม่รู้ ไม่รู้ว่าสั่งมาจากไหนครับ สั่งมาจาก ร้านไหนนะ ติดเลย มันจะเชื่อมติดได้หมดเลย เสาร์อาทิตย์เพื่อนทำเธอโอ้ยเลยตะวังเนี่ยเจ้าปีเนี่ยเจ้าสมัยเมื่อกี้เลยปีเนี่ยเจ้า ปีเนี่ยแพ็ค ไปมันเมื่อกี้เลย สองมันเมื่อกี้ โอ้ ช่างสีไม่รู้เดินวนทำอะไรครับโอ้ สีนี่ทำงานวันละ500ดูดยาเส้น ดังมึงอ่ะ ที่เหลือลงกับน้ำกระท่อมหมด เนี่ยชุดเก่งชุดเก่งอ่ะ เนี่ยครับเดี๋ยวจะอัดแหนบใหม่แล้ว ว่าจะต้องใส่สะดือใหม่ครับสะดือแหนบ ก็ มันยาวๆหน่อยหรือไม่ก็จะเขาจะทำเป็นชั้นสองครับเนี่ยมันเป็นแหนบบรรทุก จะเลาะตัวนี้ออกครับ นี่อันเก่าครับที่เขาทำ ที่เขาเชื่อมมาเนี่ย ดู โอ้ เอาไม่เอาเดี๋ยวเราออกแล้วก็เนี่ยครับที่เราทำใหม่ครับเราเอาแหนบ เหล็กประมาณ6 มิลทำอะ เดี๋ยวก็จะเชื่อมให้แน่นเลยเดี๋ยวมันจะ รอยเชื่อมมันจะแตกต่างกันมากเลยดูจำตัวนี้ไว้นะ จำรอยเชื่อมตัวนี้ไว้ เนี่ย จำไว้ได้นะ อันนี้มันติดมากับอันเก่าเขานะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้วก็จำไว้ แต่เราออก แล้วเราก็จะใส่ตัวนี้ใหม่เราจะมาดูรอยเชื่อมใหม่เป็นยังไง โอ้ช่างเอ็น <laughs> ดู เนี่ย ดูรอยเชื่อม <laughs> ตกลงเชื่อมเลยมาขี้ใส่เหล็กเลย เดี๋ยวถ่ายประจานหมดแหละ เชื่อมไม่สวยอ่ะ เชื่อมดีๆนะช่างเอ็นนะ มันหาที่ทางทำฝากระโปรงอยู่ แล้วมันก็จะขูดสีเขาใช่ไหม มันต้องเป็นอย่างนั้น พ่นเลกเกอร์อย่างดีอ่ะ เอาผ้ามาใส่เฮ้ย หาผ้ามาปิด เฮ้ยที่ไหนมีซีดีอยู่วะ ฮะ ยังมีซีดี MP3 เลยไอ้ดัง ตายแล้ว ดูยังมีซีดี MP3 อยู่ ห้าหนุ่มห้าสาวลูกอีสาน โอ้ สมัยไหนวะเฮ้ย แล้วมันจะมีเครื่องเปิดไหมเนี่ย ทีนี้เป็นของใหม่ครับ ก็เดี๋ยวจะใส่คันไหนสักคัน ในอู่เนี้ย
หมด
ไอ้ดังมันจะตัดแหนบแล้ว เอาอันไหนมัน ตัดเอาอันไหน จะตัดเอาไหน คัด
หัดนี้ออก
อันนี้แหนบ อันนี้แหนบตับล่างใช่ไหมตับล่างเอ้ยไม่ใช่ตับบน อันนี้ตับบนนี่ตับล่างครับ ก็เดี๋ยวจะหามาเพิ่มอีกหรือเปล่า ก็นะครับพวกอะไรพวกเราหกล้ออะไรไปเลยนะ นี่ช่างสีก็ย้ายมาข้างหน้าแล้ว เพราะว่าข้างหลังไม่มีการทำสีครับเพราะทำเสร็จหมดแล้ว เราย้ายมาอยู่ข้างหน้า ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้กันครับ ก็ FC กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ